คนไทยอาจซวยกันทั้งหมด หมอมานพเตือนหมอพรทิพย์ นอนถ่ายรูปกับสิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติของไอซ์แลนด์ หวั่นคนไทยโดนแบน หมอมานพเตือนแรงหมอพรทิพย์ นอนถ่ายรูปบนผืนลาวามอส สิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติของไอซ์แลนด์ ดูเหมือนว่าจะเกิดอีกหนึ่งดราม่าซะแล้ว นอกจากเจ้าของร้านอาหารแห่งหนึ่งในไอซ์แลนด์ ได้ไล่หมอพรทิพย์ออกจากร้าน จนเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่ในขณะนี้ ซึ่งอีกหนึ่งสิ่งที่หลายคนต่างหวั่นใจก็คือ หมอพรทิพย์นอนถ่ายรูปบนผืนลาวามอส สถานที่ท่องเที่ยว และสิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติของไอซ์แลนด์ โดยคุณหมอมานพพิทักษ์ภากร หัวหน้าศูนย์วิจัยการแพทย์แม่นยำ คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล ได้โพสต์ข้อความผ่านทางทวิตเตอร์ โดยได้พูดถึงภาพที่แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ได้เดินทางไปเที่ยวลาวามอส อีกหนึ่งสิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติในประเทศไอซ์แลนด์ โดยหมอมานพระบุว่าผลจากข่าวหมอพรทิพย์ทำให้มีสื่อแชร์รูปทริปไอซ์แลนด์ แล้วเจอรูปที่นอนถ่ายรูปบนผืนลาวามอส เลยทำให้ลาวามอสโตช้ามาก การเหยียบย่ำจะเกิดรอยทับแบบนั้นนานแสนนาน สถานที่ท่องเที่ยวจะติดป้ายให้เดินตามทาง ห้ามออกนอกเส้นทางไปทำแบบนั้น กลัวต่อไปคนไทยจะโดนแบน พร้อมกันนี้จากการตรวจสอบล่าสุด ไม่พบภาพดังกล่าวในอินสตาแกรมของหมอพรทิพย์อีกแล้ว ทั้งนี้มีรายงานด้วยว่าคนไอซ์แลนด์เริ่มเบื่อหน่ายนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ไร้ความรับผิดชอบ โดยเฉพาะพวกอินฟลูเอนเซอร์ที่สนใจแต่ถ่ายรูปสวยๆ ไปโพสต์ลงโซเชียลมีเดีย โดยไม่สนใจผลกระทบที่เกิดขึ้นกับสิ่งแวดล้อม โดย Visit Iceland ซึ่งเป็นหน่วยงานด้านการท่องเที่ยวของไอซ์แลนด์ พยายามรณรงค์ให้นักท่องเที่ยวต่างชาติ มีความรับผิดชอบ และใส่ใจกับสิ่งแวดล้อมที่สวยงาม แต่บอบบางในไอซ์แลนด์ให้มากกว่านี้ โดยเฉพาะการเดินชมธรรมชาติออกนอกเส้นทางที่จัดไว้ให้ ซึ่งที่ผ่านมามีนักท่องเที่ยวต่างชาติ โดยเฉพาะกลุ่มคนดัง หรืออินฟลูเอนเซอร์ที่มักเดินเข้าไปเหยียบทุ่งมอสลาวา ที่เกิดจากการระเบิดของภูเขาไฟ ซึ่งพืชมอสมีความบอบบางเป็นพิเศษ หากถูกเหยียบย่ำจะตายได้ ซึ่งหากเสียหายแล้วอาจไม่มีทางฟื้นฟูให้เป็นแบบเดิมได้